ครับหนึ่งทีมครับนั่นก็คือสระบุรียูไนเต็ดนะครับวันก่อนก็บุกมาเยือนกาญจนพัฒน์ FC ก็ชนะไป1-0นะครับเราต่อสายคุยกับชูศักดิ์ศรีภูมิโค้ชคนใหม่ของสระบุรียูไนเต็ดนะครับก่อนหน้านี้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับไปติดตามนะครับบรรยากาศในการพูดคุยกับชูศักดิ์ศรีภูมิกันครับ พี่ชูเข้ามาเป็นเฮดโค้ชของสระบุรียูไนเต็ดนี่ตั้งแต่วันไหนครับพี่
ประมาณ1 เดือน
ผ่านไปกี่เกมแล้วพี่
ผ่านไปก็เลกแรกก็6 เกม เลก2ก็ประมาณเพิ่งเริ่มไป2 เกมครับ
เป็นไงพี่6เกมที่ผ่านมา
เลกแรกครับเอาเลกแรกก่อนก็ชนะ2เสมอ2ไอ้เสมอ1แล้วก็แพ้2ครับ
อ๋อ
แต่มาต้นเลกหลังเราได้ปรับเปลี่ยนก็เอาวัยรุ่นเข้ามาเสริมเพราะเรามีผู้เล่นที่ อะไรนะมีประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะ ก็เอาวัยรุ่นเข้ามาเสริมอีกประมาณ10 คนครับ10 คนนะครับ10 คนแล้วก็ เตะไป2แมตช์ก็เสมอ1แมตช์แล้วก็ชนะ1แมตช์ครับผม
เกมล่าสุดนี้ไปเยือน กาญจนพัฒน์ข่าวแวบๆกลางสัปดาห์นี้มี3คะแนนเกมนี้เป็นไงบ้างพี่
เกมที่สูสีครับโปรแกรมชนะพัฒน์ก็เพิ่งชนะมานะครับแล้วก็รุ่นพี่ครับที่เทเวศก็เจอกันบ่อยๆกันอยู่แล้ว
ใช่
ครับผม ก็สนุกครับเป็นเกมที่สนุกแต่เราก็ แต่ว่าทีมที่เทเวศเขาก็ไม่มีต่างชาติเลยนะครับก็คนไทยล้วน ทีมเราก็ ค่อนข้างจะมีเรามีครบต่างชาติคนไทยทั้ง บราซิลทั้งยุโรปแล้วก็เอเชียก็เป็นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ประกอบด้วยคนไทยก็มี นักบอลอย่างสามารถปัญญาเป็นทีมก็เคยผ่านฟุตบอลมาเยอะแล้วรวมกับเด็กวัยรุ่นที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่หนึ่งชุด
อืม
นะครับก็ สามารถเก็บไปได้แต่ก็เกือบยากครับโดนยิงจนเสาไปเหมือนกันจนได้ตายสาย
อืม
ครับผม
ครึ่งแรกเท่าไหร่นะ0-0
ได้ที่ศูนย์ครับข้างหลังมานำ1-0ครับ
อ๋อก็เฉือนมาแค่ลูกเดียว
ลูกเดียวครับลูกเดียวครับ
เอ๊ะเทเวศกมลศิลป์ชูศักดิ์ศรีภูมินี่ลากย่านี่ดังเหลือเกินฮะ
ครับผมก็เจอกันตลอดครับ
เนาะ พอกลุ่มขาเก่ามาทำพวกลากหญ้าพวกเนี้ยรู้สึกว่าสีสันมันจะมีมันเป็นเพราะอะไร
เราเหมือนคนที่ส่งออกนักกีฬานะครับที่เวทก็ส่งออกนักกีฬาไปเยอะแต่ส่งออกนักกีฬาหมายความว่าผมก็ส่งออกนักกีฬาเยอะอย่างนักกีฬาเรามีนักกีฬาค่อนข้างจะเยอะนะครับ บ้านเรานะ
อืม
ครับก็รู้ในปัจจัยตรงนี้กันทั้งโค้ชทั้งสองคนอยู่แล้วแล้วก็ อาคาเดมี่มันเกิดขึ้นมาเยอะแล้วก็มาปั้นให้เวทีเขาเท่านั้นเองครับอย่างผมทำก็อยู่ที่เลทที่ประมาณไม่เกิน300,000อย่างเงี้ยต่อเดือน
อืม อืม
มันก็จะไปหยิบนักกีฬาตัวละ 4-5 หมื่นอย่างไอ้ผมที่ทำขึ้นไปชุดพวกจาวินพวกหลายคนไอ้สลิงคารพวกไอ้ไม้ พวกนี้มันต้องเดือนเป็นแสนไปละ 4-5 หมื่นไปเราไปแตะไม่ได้ละ
อืม
เราก็มาสร้างกลุ่มใหม่พวกเงินเดือน 6,000 7,000 10,000 12,000อะไรเงี้ยก็มาทำให้ทีมเขาอยู่ได้
อืม อืม
คล้ายๆมาเริ่มต้นทำสร้างทีมเขาใหม่อย่างเช่นผมก็ไปสร้างระยอง สุโขทัยเศษพวกอะไรเงี้ยก็ไปก่อให้เขา
อืม
เท่านี้เองครับก็ไม่ได้อย่างที่เดเวศเขาก็สร้างโคราช
อืม
อีกหลายทีมอะไรเงี้ยแต่ว่า พวกเราจะได้ไปบ้างไม่ได้ไปบ้างก็ทีมมันโตขึ้นแต่เราก็ยังจะอาจจะเหมาะสมกับ ลีกรากหญ้าอยู่
ตั้งไว้ประมาณขนาดไหนสำหรับพี่ชูถ้าเกิดว่าเราจะไปไทยลีกเลยสำหรับสระบุรีเรา
ครับผม ผมตั้งไว้4 ปีครับ4 ปีครับปีนี้ เราลองก่อนเรามีวัตถุดิบอย่างเด็กๆขึ้นมาถ้าปีหน้าเขาเอาจริงๆก็ ตั้งงบไว้ก็น่าจะพอไม่ได้มากมายเท่ากับ เมืองกาญอะไรเงี้ยคงไม่ได้มากมายเท่าเมืองกาญเท่า ก็คงอยู่ในประมาณอ่างทองอะไรประมาณนี้งบประมาณใช้ได้สะดวกสบายอะไรเงี้ยแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นปี2ในปีหน้า
อืม
ในความคิดผมนะครับแล้วก็ถ้าปี2แล้วผมทำงานผมเลือกปี2ก็คงไม่ยากมากมายอะไรเพราะผมผ่านมาหมดแล้ว
ครับ
นะครับก็อาจจะชะลออีกปี2สักปีหนึ่งหรือไม่ขึ้นได้เลยก็จะขึ้นเลยเลยครับเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปปี2เนี่ยผมมีวัตถุดิบเยอะอยู่แล้วน้องๆผมก็สามารถดึงมาเล่นได้อยู่แล้วพวกชูโรป้าพวกแฮนสันพวกชาวินพวกโอ้โหเยอะครับ
ก็
อนุชิตเงินบุคคล อลงกรณ์จนาทองลูกศิษย์ผมทั้งนั้น
นะฮะดึงได้เลยเนาะ
ครับวัฒนาภายนุ่มกัปตันทีมเพราะมันก็เริ่มจะกัปตันทีมเมืองทองเนี่ยก็คุยกันอยู่ครับ
อ่ะสุดท้ายเลยพี่ชูมองฟุตบอลรากหญ้าเราในมุมพี่ชูเนี่ยอยากให้เขาแก้ไขปรับปรุงหรือทำอะไรในอนาคต
ผมเห็นผมเจอทุกแมตช์ทุกทีมที่เจอผมจะ ค่อนข้างจะเตรียมตัวมาดีแต่ผมก็อยากให้เขาเตรียมตัวมาดีอย่างเงี้ยกับทุกทีมอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ใช่มาเจอกับผมแล้วโอ้โหเด็กวิ่งครับแต่ไปเจอทีมหนึ่งเขา อาจจะมีผมเป็นเพราะผมเป็นคน เป็นโค้ชลีกด้านยากตั้งแต่ต้นเลยหมายถึงความตั้งใจของทั้งเด็กทั้งผู้บริหารอยากให้รักษามาตรฐานนิดนึงในการทำงานอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเจอทีมผมหรือเจอทีมทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับครับผม
อืม
อันดับแรกครับอันดับที่สองก็เรื่องของตัวนักกีฬาก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าบางคนยังต้องรอโค้ชอ่ะผมว่าไม่ต้องรอโค้ชหรอกครับเพราะว่า ถ้าคุณอยากพัฒนาเดี๋ยวนี้มันมี ทีมเรามีหลายๆทีมอยู่แล้วในต้องการนักกีฬาที่เก่ง คุณพัฒนาแล้วคุณมีโอกาสคุณลองหิ้วกระเป๋าลงไป test ลองไป ทำงานแต่คุณต้องเตรียมตัวให้ดีก่อนนะนักกีฬาบ้านเราไม่ค่อยเตรียมตัวให้ดีๆอะไรเงี้ยผมมองในมุมตรงนั้นนะครับต้องรอโค้ชรออะไรเงี้ยไม่ต้องรอครับให้ทำเลยผมก็พยายามลงคลิปลงอะไรให้ น้องๆได้ฝึกกันเองได้อะไรเงี้ยครับว่าไปผมก็พยายามอยู่ครับผม
เอาละครับพี่ชูครับขอบคุณมากครับมีโอกาสได้พูดคุยกันต่อเนื่องครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่แก้วครับสวัสดีครับ
เป็นการต่อสายคุยกับทางด้านโค้ชชูชูศักดิ์ศรีภูมินะครับเฮดโค้ชของสระบุรียูไนเต็ดนะครับซึ่งก็มี3คะแนนนอกบ้านนะครับ